สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำลูกบอลคลายเครียดอีกแบบหนึ่ง โดยที่มีไข่อยู่ด้านใน ดูไปดูมาแล้วเหมือนไข่ดาวเลย แต่ก็น่ารักดีนะคะ ตรงนี้เราวาดหน้ายิ้มไปด้วย แต่ถ้าพลิกดูอีกด้านก็จะเห็นหน้าอีกแบบหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าเราหมุนไปทางด้านไหน ตรงนี้สามารถบีบเล่นได้ หรือจะเขย่าเล่นสนุกๆก็ได้ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรนั้นก็ตามมาดูกันได้เลยค่ะ สิ่งแรกเรามีลูกโป่งนะคะ ตัวที่เราจะนำมาทำเป็นไข่เนี่ย ตรงนี้เราใช้ไข่แบบที่ได้จากเครื่องหมุนของเล่นตามห้าง มีกระดุม2เม็ด มีปากกา marker ขั้นแรกเราจะวาดหน้าลงไปด้วย marker ก่อนนะคะ โดยด้านหนึ่งจะเป็นหน้ายิ้ม อีกด้านหนึ่งจะเป็นหน้าเศร้า อันนี้เอาหน้ายิ้มก่อน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหน้าเศร้า พอวาดได้แล้วเนี่ย ก่อนจะดำเนินขั้นต่อไปเราก็ต้องรอให้ปากกาแห้งก่อนนะคะ อันนี้แห้งแล้วเราก็จะเปิดไข่ออก แล้วใส่กระดุมเข้าไป เพื่อที่เวลาเราเขย่าแล้วเนี่ยจะได้ยินเสียงด้วย จากนั้นก็จะนำเจ้าไข่นี้เข้าไปใส่ในลูกโป่งค่ะ อาจจะใส่ยากหน่อยแต่ก็ค่อยๆใส่ไปนะคะตรงนี้สำหรับเด็กๆค่ะ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยใส่ก็ได้นะ อันนี้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำใส่เข้าไปในลูกโป่ง พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็จะมัดปากลูกโป่งให้แน่น ถ้าใครที่เติมน้ำเยอะเกินไปก็สามารถปล่อยน้ำออกมาก่อนนิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้ได้แล้วค่ะ ลูกบอลคลายเครียดแบบที่มีไข่อยู่ด้านใน สามารถบีบเล่นได้ หรือจะเขย่าก็ได้ หรือใครจะหมุนไปหมุนมาก็ได้ค่ะ เป็นไอเดียที่สามารถนั่งบีบเล่นไปเพลินๆได้เลย แต่ก็ต้องระวังอย่าบีบแรงมากนะคะ เพราะว่าลูกโป่งมันจะแตก บีบได้พอประมาณ เห็นไหมคะ เป็นไอเดียที่น่ารักทีเดียว โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นไงบ้างคะ ชอบไอเดียลูกบอลคลายเครียดวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ